เขาก็บอกแล้วไง เขาก็บอกแล้ว บอกว่าอย่ายิงจรวด BM21 ปืนใหญ่ถล่มพื้นที่พลเรือนของประเทศไทยอีก อย่าทำ แต่พวกมึงก็ไม่ฟังไง มึงก็ยิงแม่งอยู่นั่นแหละ บ้านเรือนของชาวบ้าน ประชาชนคนไทยมีหลักฐานชัดเจนก็พังเสียหายย่อยยับกันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมึงเป็นปฏิปักษ์นะ เขาก็ต้องเสียบเข้าลึกหน่อยนะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็เลยลึกไปถึงพระตะบอง คุณผู้ชมกางแผนที่เขมรดูดิ นะ จากไอ้ปอยเปตใช่ไหม คือเมื่อก่อนก็ไม่เคยถล่มปอยเปต แต่ก็เนื่องจากว่าเขมรเนี่ยมันเอา BM21 เนี่ยถล่มพื้นที่ไร่อ้อยของคนไทยอ่ะ ไฟไหม้ไป 5-6 พันไร่ สร้างความชิบหายเสียหายไปหมดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยในเมื่อมึงเป็นโจร มึงเก่งกับชาวบ้านใช่ไหม ก็เลยต้องทำลายให้สิ้นซาก นี่ยังดีนะทหารไทยเนี่ยมีความเป็นสุภาพบุรุษ ไม่มีโจมตีพื้นที่พลเรือนพื้นที่ชาวบ้านของคนเขมร วันนี้เห็นคลิปที่พระตะบองวิ่งหลบหนงหลบหนีอะไรกันน่ะ ไม่ต้องวิ่ง วิ่งไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก คือถ้าถล่มมันก็ คือถ้าเขาจะถล่มพื้นที่พลเรือนจริงๆอ่ะ มึงจะวิ่งทันได้ยังไงวะ กูอยากรู้จริงๆเลย พวกระเบิดเครื่องบินขับไล่ขนาดเนี้ยนะ เพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะ เป็นประเทศแห่งมนุษยธรรมอยู่แล้ว
ឯងកុំចេះតែមកចោទណា BM21 អញហ្នឹងទៅធ្លាក់នៅផ្ទះអ្នកស្រុកឯង ដោយសារទាហានឯងនៅហ្នឹង អញបាញ់ឃ្លៀងគ្រាប់ឯងដូចគ្នាតា ហ៎ អីអា ទាហានឯងនៅទៅណាហ្នឹង BM21 ហ្នឹងគឺទៅធ្លាក់នៅនឹងឯងណា មិនបាច់ឆ្ងល់ទេណា ដោយតែឯងសំអាងមកលើបាញ់ផ្ទះប្រជាជនអញ ឯងទៅផ្សាយថាកន្លែងហ្នឹងឃ្លៀងគ្រាប់ កន្លែងហ្នឹងគឺទាហានខ្មែរអ្នកឈរជើងបាញ់ប្រហារទៅលើឯង។ អញ្ចឹងអាគ្រាប់ BM21 របស់អញដែលទៅធ្លាក់នៅខាងឯងហ្នឹងគឺអត់ខុសគ្នាទេណា បាញ់យកតែទាហានឯងទេ ទាហានឯងបាញ់ចេញពីហ្នឹងទៅ ហើយផ្ទះមួយមួយមានគ្រាប់ណា អាផ្ទះដែលត្រូវ BM21 ធ្លាក់ត្រូវហ្នឹងគឺសុទ្ធតែផ្ទះដែលថាមានអាវុធមានគ្រាប់ដែលបាញ់ប្រហារមកលើស្រុកអញនេះ។ ไอ้สัตว์ บ้านเรือนที่โดนนะ ก็มึงอะใช้เป็นที่ของทหาร ก็ทหารพวกมึงอะไปอยู่ตรงนั้นไง ยิงออกมาจากตรงนั้น BM21 ก็เลยไปลงตรงนั้น ผิดอะไรอะ ฮะ ไร่อ้อยนะ ก็เป็นที่ของมึงอะ เคลื่อนไอ้ทหาร เพื่อที่จะมาโจมตีพวกกู งั้นพวกกูก็ต้องยิงเข้าไปที่ไร่อ้อยสินะ บ้านก็เหมือนกัน ก็มึงอะใช้เป็นที่ของทหาร เป็นที่เก็บอาวุธ BM21 อะก็เลยแบบไปลงตรงนั้นนะ ไอ้สัตว์ เออ พวกกูไม่เคยยิงมั่วนะ BM21 นี่ไม่เคยไปตกแบบมั่วนะ ก็ตกที่ที่แบบมึงเอาเป็นที่แบบถล่มมาฝั่งกูอะ BM21 มันก็เลยไปตกอยู่ตรงนั้นนะ เออ ไอ้สัตว์ ไอ้สุภาพบุรุษ ไอ้ประเทศแบบมนุษยธรรม เอ้ย มนุษยธรรมนี่สูง พ่อมึงสิสัตว์นะ แต่กูจะบอกว่า BM21 เนี่ยคือไม่ได้ลงมั่วนะ ลงที่ที่มึงอ่ะใช้เป็นที่แบบเพื่อที่จะถล่มมาประเทศกู BM21 ก็เขาก็ไปลงถูกแล้วไง มึงยิงออกจากตรงไหนอ่ะ เขาก็ไปตรงนั้นแหละนะ เออ มึงอย่ามั่วนะไอ้สัตว์